สวัสดีครับวันนี้ เอกรถบ้านนะครับ มากับ Mitsubishi attrage นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ รถบ้านมือเดียว ราคาจะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ โปรโมชั่นออกรถวันนี้นะครับ แถมล้อแม็กหนึ่งชุดนะครับ สามารถเลือกลายได้มีเลือกทั้งหมด แปด ลายนะครับ คันนี้จะเป็นตัว GLX นะครับ เลขไมล์จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ วิ่งน้อยมากนะครับ ใครได้ไปนี่คุ้มๆเลย ลูกค้าเครดิตดีใช้เงินออกรถ สองพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ นี่ครับ เลขใหม่ ใหม่แท้นะครับ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ มีมัลติฟังก์ชันพวงมาลัยบลูทูธนะครับ มีจอนะครับ มีแอร์แบ็กทั้งหมดสองใบนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ สวยๆเลยนะครับ สเกิร์ตรอบคัน ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด สอง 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 ห้า นะครับ เอกโคราชนะครับ สวัสดีครับ